คุณยังติดตามนิวข่าวเที่ยงนะคะอ่ะคุณรัฐวุฒิให้คุณเป็นต้นเสียงอวยพรวันเกิดให้ท่านนายกหน่อย
ครับ Happy Birthday ครับลุงตู่
คุณจะร้องเพลงหรือคุณจะพูด
พูดเฉยๆพอพูดเฉยๆพอ
เอาพูดเฉยๆคุณร้องเพลงเพราะคุณต้องร้องเพลงสิ
อ่าเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะ
<laughs>
แต่ว่าผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้ช่วยกันทุกคนช่วยกันเขียนการ์ดให้กับนายกรัฐมนตรีอวยพรวันคล้ายวันเกิดครบรอบปีที่
ค่ะ
หกสิบสาม
ใช่ค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็มีของกำนันของที่ระลึกให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่ เก้า มูลค่า ยี่สิบ บาท เดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลพร้อมกับวาระการประชุมครม.ที่สำคัญสำคัญกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ คุณสรทันเหมพิพัฒน์เกาะติดอยู่ที่ทำเนียบรัฐบาลครับ
คุณรัฐวุฒิคุณกิติมาครับการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับมีวาระที่น่าสนใจโดยกระทรวงอุตสาหกรรมครับเตรียมเสนอแผนช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี วงเงิน หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทพร้อมกันนี้ก็เตรียมขยายพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดสระแก้วด้วยครับขณะที่ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีเริ่มขึ้นนั้นสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลครับก็ได้ร่วมอวยพรวันเกิดให้กับนายกรัฐมนตรีครบ หกสิบสาม ปีด้วยครับ ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีเริ่มเมื่อช่วงเช้าวันนี้สื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลได้ร่วมอวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบ หกสิบสาม ปีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีโดยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวกับสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลว่าขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมอวยพรเพราะต่างคนต่างมีใจให้กันอยู่แล้วต่างคนต่างทำหน้าที่ที่ผ่านมาอาจมีอารมณ์รุนแรงไปบ้างก็ขออภัยเพราะอาจเป็นความเครียดที่ต้องเร่งทำทุกอย่างให้สำเร็จซึ่งบางอย่างทำสำเร็จแล้วบางอย่างกำลังทำและบางอย่างเพิ่งเริ่มต้นโดยสื่อมวลชนมีส่วนร่วมเพราะอยู่ในแวดวงการเมืองมานานกว่าแต่ขอให้เข้าใจว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ละคนไม่เหมือนกันครับพร้อมกันนี้ก็ยังได้ยืนยันด้วยว่าไม่เคยมีปัญหากับใครทั้งสิ้นเพราะทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อประเทศชาติเพื่อคนไทยทุกคนครับ ทั้งนี้สื่อมวลชนประจำทำเนียบได้ซักถามด้วยว่านางนราพรจันทร์โอชาภริยามอบสิ่งใดให้เป็นของขวัญซึ่งนายกรัฐมนตรีระบุว่าเป็นการให้ความรักทุกวันนอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้มอบเหรียญที่ระลึกแจกให้กับสื่อมวลชนอีกด้วยครับซึ่งเหรียญที่นายกรัฐมนตรีมอบเป็นเหรียญกษาปณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชขณะที่ด้านหลังเป็นรูปสัญลักษณ์ประชาคมอาเซียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนครับ
ว่าพวกเรามีบทบาทสำคัญ ในการที่จะเผยแพร่ สิ่งที่ดีๆออกมาให้ประชาชนได้รับรู้รับทราบ แต่สิ่งไหนที่ไม่ดีก็ ก็เสนอได้แต่ก็พอสมควรนะเพราะว่าบางอย่างมันก็มีผลกระทบเหมือนกันใช่ไหม วันนี้ก็เดี๋ยว ผมคิดว่าพวกเราเข้าใจหมดนั่นแหละนะก็ขอขอบคุณในคำอวยพรทุกอย่างสิ่งใดก็ตามที่ที่ให้กับนายกรัฐมนตรี ก็ขอให้สนองตอบกับพวกเราเป็นร้อยเท่าพันทวีนะ แล้วก็คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนามีความเจริญก้าวหน้า ทั้งส่วนตัวนะแล้วก็ครอบครัวต่างขอให้ประสบความสำเร็จปลอดภัยทุกคนนะขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
สำหรับวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้มีวาระที่น่าสนใจอาทิกระทรวงอุตสาหกรรมเตรียมเสนอมาตรการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ผ่านโครงการสินเชื่อวงเงิน หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านบาทผ่านธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยครับ ตามด้วยกระทรวงอุตสาหกรรมเตรียมเสนอมาตรการตั้งนิคมอุตสาหกรรมเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษสระแก้วครับกระทรวงการท่องเที่ยวครับ เตรียมเสนอเรื่องที่ประเทศไทยจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพการแข่งขันรถจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกรายการ MotoGP ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียมขออนุมัติขยายเวลาโครงการกิ่วคอหมาจังหวัดลำปางพร้อมขออนุมัติวงเงินและขยายระยะเวลาก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณรายการก่อสร้างภายใต้โครงการกิ่วคอหมาจังหวัดลำปางตามด้วยการเตรียมขออนุมัติขยายระยะเวลาโครงการพัฒนาลุ่มน้ำตาปีพุ่มพุมดวงจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ สำหรับสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.เตรียมขออนุมัติกรอบเจรจาเพื่อเข้าร่วมการพิจารณาร่างอนุสัญญาบิมสเต็กว่าด้วยความร่วมมือด้านการป้องกันและต่อต้านการค้ามนุษย์ ขณะที่ช่วงบ่ายของวันนี้ครับถือเป็นอีกวาระสำคัญของรัฐบาลเนื่องด้วยนายโดริโต ดูเตอร์เตประธานาธิบดีฟิลิปปินส์จะเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มีนาคมซึ่งจะมีการหารือร่วมกันในทุกด้านของไทยและฟิลิปปินส์ครับโดยเฉพาะการขายข้าวให้กับฟิลิปปินส์ซึ่งจะมีการสวนสนามต้อนรับประธานาธิบดีฟิลิปปินส์อีกด้วยครับ ขณะนี้ครับการประชุมคณะรัฐมนตรีก็ยังคงดำเนินต่อไปนะครับซึ่งผลการประชุมนั้นต้องติดตามในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาหลังจากนี้ครับว่านายกรัฐมนตรีจะลงมาให้แถลงข่าวในประเด็นอะไรบ้างช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ค่ะขอบคุณคุณสรทันนะคะ
ครับ
วันนี้แต่งตัวหล่อไปงานวันเกิดท่านนายกเลยนะ
อา ไปที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ เพราะว่าวันนี้ หกสิบสาม ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จริงๆเนี่ยเกษียณตอน หกสิบ
ครับ
ควรจะได้มีเวลาหยุดพักเกษียณเหมือนข้าราชการทั่วไป แต่ว่าพอหลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีก้าวเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีจากหัวหน้าคสช.งาน สอง ปีเกือบจะ สาม ปีเต็มเนี่ยนะคะ หนักหนักมากจริงๆ
อืม
แล้วก็โดยเฉพาะการตอบคำถามของผู้สื่อข่าว มีกระทบกระทั่งมีอะไรยังไงกันบ้างนะคุณณัฐวุฒิ
อา ครับ
แต่พอวันเกิดท่านนายกมาถึงเนี่ยสื่อก็พร้อมใจกันเซ็นอวยพรวันเกิดให้กับท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ฮะ
ปากกาหลากสีเลยทีเดียวค่ะ
อ่า
นะคะ แล้วก็ลงท้ายคืออวยพรสั้นๆ เพราะว่าสื่อเยอะไง
นี่ผู้สื่อข่าวของ นิวทีวี
ใช่ค่ะ
นะฮะกำลังเขียนอยู่
ใช่ค่ะ ทุกคนนะก็บรรยากาศค่อนข้างจะผ่อนคลายแหละนะคะ
หันกระดาษมาหน่อยดี
ก็เขียนอวยพร เขียนชื่อ แล้วก็เขียนสำนักข่าวต้นสังกัดนะคะ
ครับ
ก็ส่วนมากขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย
พี่เตี้ยทำหน้าจริงจังเลยพี่
มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
อ่า
แต่ก็มีข้อความหนึ่งนะคุณรัฐวุฒิที่เผอิญเผอิญเราไปเห็น
อือฮึ เนี่ยเหรอฮะ
<laughs> ค่ะบอกว่าอะไรคะ
อ๋อเขาก็อวยพรนี่ครับ
ค่ะ บอกว่าอะไรคะ
ใช่ไหม เป็นผู้นำต้องมีเมตตา
เดี๋ยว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 
คำอวยพรนะฮะ
เป็นผู้นำต้องมีเมตตาเป็นคำอวยพรเหรอ
อ่า
ไม่รู้นะ แต่ว่าเคยมีผู้อาวุโสท่านหนึ่งเนี่ย พูดถึงนายกรัฐมนตรีประเด็นนี้ว่าเป็นผู้นำต้องมีความเป็นกลางมีความเมตตา
อ่านะครับก็เป็น
ก็ถือว่าเป็นคำอวยพรเตือนใจ
หนึ่งสีสันนะท่านนายกก็ก็บอกแล้วแต่กระทบกระทั่งอะไรกันบ้างแต่ว่าก็ขอช่วยเหลือการทำงานต่อไปในการพัฒนาประเทศเดินหน้าต่อไปเนี่ยนะครับที่สำคัญวันนี้เดี๋ยวนายกรัฐมนตรีของไทยช่วงบ่ายก็คือ
อืม ค่ะ
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ต้อนรับดูเตเต้
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าหลังจากหารือกันแล้วมีการลงนามกันในสัญญาสำคัญสามฉบับแล้วดูเตเต้เนี่ยจะพูดเรื่องอะไรบ้าง
อืม
หลายคนอยากทราบมากว่าท่านจะมาพูดเรื่องอะไรในประเทศไทย
ที่สำคัญคือความสัมพันธ์เรากับฟิลิปปินส์บางคนอาจจะไม่ได้ติดตามนะคุณรัฐวุฒิแต่มีค่ะทุกประเทศในโลกนี้เรามี ความสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันโดยเฉพาะเรื่องของ นมควายใช่ไหม
อ่า
อ่าอันนี้เดี๋ยวต้องติดตามอันนี้อาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับใครหลายๆคนเดี๋ยวรอติดตามรายละเอียดนะคะ
อ่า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  ครับในขณะที่กระทรวงคมนาคมนะครับเมื่อวานหนึ่งเรื่องสำคัญก็คือกรณีของทั้งแท็กซี่ทั้ง Uber
ค่ะ อืม
จะเอากันอย่างไร
เมื่อวาน Grab ไม่ได้ไป
เมื่อวานไม่แน่ใจว่า Grab ไปหรือเปล่าแต่ว่าเป็นเป็นทาเป็นทีของ
Uber Uber ไปอย่างเดียว
Uber เพราะว่า
ค่ะ
Grab กับ Uber เนี่ย Grab ก็จะไม่มีปัญหาในส่วนของ Grab Taxi แต่ว่า Grab Car เนี่ยอาจจะมีปัญหาแต่ว่า
อืม Uber
Uber เนี่ยนะครับเมื่อวานทั้ง
ค่ะ
Uber ทั้งคมนาคมทั้งแท็กซี่ทั้งขนส่ง
ค่ะ
เข้าไปพูดคุยกันว่าจะเดินหน้ากันไปอย่างไรจะอยู่กันอย่างไรในห้องประชุมมีการหารือกันค่อนข้างจะเครียดเนี่ยนะครับ
นั่งกันสองฝ่ายเลยนะคุณดูสิ
ตัวแทนของคมนาคมเนี่ยก็คือรองปลัดกระทรวงคุณสมศักดิ์ห่มม่วง
ค่ะ ค่ะ
ก็บอกว่าหลังจากที่มีการหารือกันแล้วเนี่ยนะครับหารือร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครอง Uber Taxi กลุ่มผู้ประกอบการแท็กซี่ ข้อเสนอต่างๆเกี่ยวกับการปรับปรุงด้านกฎหมายเนี่ยเบื้องต้นก็คือบอกว่ากระทรวงคมนาคมจะจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อศึกษาโครงการกำกับดูแล
อืม
คาดว่าจะต้องใช้เวลาศึกษาเนี่ยประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปี
แปลว่าหกเดือนถึงหนึ่งปีนี้เนี่ยขอให้ Uber อยู่เฉยๆก่อนอย่างนั้นเหรอคะ
ขอให้ Uber อย่าเพิ่งให้บริการในช่วงนี้เดี๋ยวไปฟังท่านให้สัมภาษณ์หลังจากที่มีการหารือกัน
ค่ะ
กฎหมายเรามันยังไม่มีไงมันก็มันเพราะนั้นพอมันกฎหมายมันยังไม่มีมันก็กลายเป็นเรื่องที่มันไม่ถูกกฎหมายไงเพราะจะทำไงก็ต้องมาดูไง ขณะนี้เราก็ตอบไม่ได้เหมือนเช่นยกอย่างนี้ดูอย่าง การการมีอาวุธปืนทำไมอเมริกามีได้หมดเลยเพราะกฎหมายมันไม่ห้ามไงแต่ของเราไม่ได้ต้องมีใบอนุญาตก็เหมือนกัน เนี่ยถึงต้องไปดูเอากฎหมายมาดูก่อนว่าจะทำไงทำให้ได้ถ้ามันมันมีผลดีต่อประเทศต่อประชาชนแล้วจะทำไงจะต้องเขียนกฎหมายไงมารับให้สามารถกำกับควบคุมได้เพราะอันนี้เป็นบริการสาธารณะด้วย ก็ก็
คมนาคมก็บอกอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันยังไม่มีกฎหมายรองรับเพราะฉะนั้นมันต้องศึกษาก่อนมันต้องใช้เวลาในการร่างกฎหมายกระบวนการขั้นตอนต่างๆส่วนของผู้แทนทาง
ใช่
Uber ว่าอย่างไรบ้างคนนี้ชื่อว่าเอมี่กุลโรจน์ปัญญานะครับเป็นผู้อำนวยการอาวุโสสื่อสารองค์กรและนโยบายเอเชีย แปซิฟิกของ Uber ยืนยันว่าไม่สามารถทำตามข้อเรียกร้องของกระทรวงคมนาคมได้
ค่ะ
คือเรื่องของการที่จะให้ยุติการให้บริการในระหว่างที่รอผลการศึกษาสักหกเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยนะครับ ทาง Uber ก็บอกว่าจะดำเนินกิจการต่อไปตามปกติเนื่องจากมองว่าการบริการร่วมเดินทางของไทยยังไม่มีกฎหมายที่ชัดเจนในการรองรับ
อืม
คือขนส่งเนี่ยพยายามจะบอกว่าทำผิดกฎหมายบอกว่า
ค่ะ
Uber เนี่ยเป็นการขนส่งสาธารณะ
อืม
แต่ Uber บอกว่าเขาไม่ได้ขนส่งสาธารณะ
ค่ะ
เขาคือเรื่องของการร่วมทางกันไป
Ride sharing
Ride sharing เนี่ยนะครับ
เอารถบ้านที่ว่างเนี่ยมาวิ่งรับส่ง
อ่า ซึ่งเป็นสิ่งใหม่ที่ไทยยังไม่มีกฎหมายรองรับ
ก็จริงอะ
ไม่ใช่ผิดกฎหมาย
<chuckles> ค่ะ
อ่าไปฟังของทาง Uber ครับ
เราอยากจะขอยืนยันว่า Uber มีความมุ่งมั่นเรื่องของการให้บริการในประเทศไทย เรามีความรู้สึกว่าเป็นตลาดที่เต็มไปด้วยศักยภาพ และเห็นความต้องการที่ชัดเจนนะคะ เรายืนยันว่ากฎหมายปัจจุบันยังไม่มีกฎหมายที่รองรับอย่างเป็นทางการ และปัจจุบันนี้เราจะมีการดำเนินธุรกิจอย่างปกตินะคะ
สรุปก็คือคมนาคมจะไปศึกษาว่าจะทำอย่างไรถ้าออกกฎหมายจะต้องครอบคลุมอะไรยังไงบ้างใช้เวลาประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปี
อืม ค่ะ
แต่ที่ขอให้ Uber ยุติการให้บริการในขณะนี้เพื่อรอก่อนเนี่ย Uber บอกไม่โอเค
ไม่ได้ อืม มันไม่ได้ใช่ค่ะ
ไม่โอเค อ่าแล้วจะเป็นอย่างไรต่อก็คือถ้าขนส่งเจอตำรวจเจอ
อา ยังไงก็ใช่ค่ะ
ก็จับก็ปรับ
ที่คุณรัฐวุฒิที่มันน่ากลัวกว่าเนี่ยก็คือกรณีที่เชียงใหม่ไง
ครับ
เอ่อ ระหว่างรถแดงกับ Uber คือถ้าโอเคดำเนินการตามกฎหมายดิฉันว่าดิฉันก็ไม่ไม่ค่อยห่วงหมายถึงว่าก็ว่ากันไปก็ถ้าจะยอมเสียยอมค่าปรับก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดมันใช้กำลังนอกกฎหมายมาจัดการกันแบบนี้ดิฉันว่าไม่ไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่นะคะ
ครับ อืม ครับ
อ่านะคะส่วนอีกเรื่องนึงค่ะสภาองค์กรนำ บี อาร์ เอ็น เนี่ยมีมติเลือก อับดุลเลาะห์แวมานอเป็นผู้นำคนใหม่ค่ะ โดยสำนักข่าวออนไลน์เบนานิวส์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รายงานนะคะว่าสภาองค์กรนำของ บี อาร์ เอ็น จัดประชุมที่กรันตันรัฐกรันตันประเทศมาเลเซียค่ะแล้วก็มีมติเลือกอับดุลเลาะห์แวมานออดีตครูใหญ่โรงเรียนปอเนาะจิฮาดในเขตอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเป็นผู้นำคนใหม่แทนนายสแปอิงบาซอที่เสียชีวิตไปเมื่อช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ เบนาเอ่อเบนานิวส์นั้นตั้งข้อสังเกตในรายงานด้วยนะคะว่าการที่อับดุลเลาะห์แวมานอได้รับแต่งตั้งเป็นผู้นำคนใหม่ของ บี อาร์ เอ็น นั้นจะส่งผลกระทบต่อการพูดคุยสันติสุขที่กลุ่มมาราปัตตานีพูดคุยกับคณะพูดคุยสันติสุขของรัฐบาลชุดพลเอกอักษราเกิดผลเป็นหัวหน้าคณะปัจจุบันนี้นะคะเพราะว่าตัวอับดุลเลาะห์แวมานอเองเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการพูดคุยสันติสุขแล้วก็มีเป้าหมายต่อสู้เพื่อที่จะแบ่งแยกดินแดนแล้วก็ตั้งรัฐปัตตานีต่อไปต้องจับตาดูเช่นเดียวกันนะคะเรื่องนี้เพราะว่ามาลาปัตตานีเองเนี่ย
อืม ครับ
ประชุมกันเลือกจากห้าอำเภอเลือกหนึ่งอำเภอเพื่อจะเป็น safety zone
ครับ
แต่ขณะเดียวกันผู้นำ บี อาร์ เอ็น คนใหม่ก็ต้องดูบทบาทว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ
ครับเอาละฮะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้าติดตามสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับในต่างจังหวัดหลายๆเรื่องราวพายุฤดูร้อนความแห้งแล้งต่างๆที่เกิดขึ้นมาติดตามกันครับ
ค่ะ